เติมแกงเติมไปแห้ง
มื้อนั้นเน้นลงท่านน่ะเน้นน้ำพริกน้ำพริกกะปิน้ำ
แม่นแกงส้มปลาดุกก็แซ่บ
เฮออ้อมหวาย
พริกอ่อมน้ำพริกกากหมู
อืม
ซุ่มแซว
โอ้ยโล
มายามพี่น้อง
พี่น้องกินแซวแซวดีเจน้ำ
บ้านบ้านยาวเพิ่นแกงหวายทาเบ้
ยับออกก็ได้อีกละ
ย
มาเด้อแม่เฒ่าเด้อ มามามานะบ้าว
มามา
เออ
หันหน้าเข้ามา
เอ้
มามามา
ยก้อยเป็นจะแซ่บแต่
กินน้ำเดียวแซ่บ
กากระเทียมแซ่บแก้วกิน
มาต่อยมา
ๆเฮามานั่ง
กิน
ต้อย
ปั้นกินก่อนเลย
บ่
ปั้นกินปั้นก็แกงแล้วเขาก็ปั้นกินเขาเค้งพอดี
เอ อ
เอาบ่กินแล้วบ่
เนาะอืมก็บอกกินแต่โดน
เออเทพว่ามันมีไปโรงเรียนบ่นะ
เอาบ่
มา
ไปอยู่หลาวะ
เซลโซเพหันมาถึงเฮา
พอดีวาง มาเป็นเฮา
เอ อ
อืม
จะมาไม่มี
มาเบ้าหันหน้าเข้ามาเบ้า
มาพี่เฮาคือ
อืม
เอาไปหาสลุงซะอันนี้ มาตั้งพี่ซะ ย้ายออก
เอานะสิมดิ
นั่ง จักคนไปเลย
นะแล้วก็เข้าไป
อย่างนี้
แล้ว นี่คืออันนี้จำมาหุ่งห่ะ ลูกปลาปูเห็นน่ะ บอกอืมโอ้ยมีจกสลากมันคือพัดลม
บอกร้านน้อยไปโรงเรียนเพื่อ
เออ อืม ถึงหลีกดีแท้เด้อหัน
บ่
เออ
แบบพัดลมมาเหิม
ไม่ได้ทำเลย
อืม
อืม
บ้านกกตาลกะละวาจนบ่มีมงคลหนังเบิ่นสอยดาวงานลงตา
ยายขอเบอร์ไว้ เป็นยัง อ๋อมันเรื่อง
บ้านบ้านยาวนี่ล่ะ
ข้าวต้มบอก
หลายคนล่องมาละ
อ่ะเราไม่กินก้อยเบา
มา
อืม
ไม่เฮาไอ้มา
ก็กัน ก็กันย้างหัน
ๆเอามาเอามายาย
อืม
เออน้อยไปทางเลยเนาะเออน้อย
แล้วแล้วยัง
จาก
แวะไปหันไปหาดหน้าไหน
เอา
ยังไปโคจะเพิ่นนั้นแล้วเกี่ยวบักโค
กินได้เบิด
กินปลาโคค่ะ
หืม
บ่กินเนื้อเลยบ่
บ่กินเนื้อเลย แต่ลุงเขาบอกว่า